ย่อหน้า1มีรายงานข่าวจากแหล่งความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียนว่าเมียนมาได้บรรลุข้อตกลงจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ F-15 มือสองจำนวน 8 ลำเพื่อเสริมแสนยานุภาพทางอากาศท่ามกลางความตึงเครียด ในภูมิภาคย่อหน้า 2 F-15 ถือเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูงของสหรัฐมีชื่อเสียงในด้านความเร็วความคล่องตัวและพิสัยการบินที่ยาวไกลแม้ว่าเครื่องที่เมียนมาได้จะเป็นรุ่นเก่าแต่ก็ยังคงมีศักยภาพเพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันต่อประเทศเพื่อนบ้านย่อหน้า 3 การตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่กองทัพไทยมีการปรับปรุงฝูงบิน F-16 และกำลัง ตั้งพิจารณาโครงการจัดหาเครื่องบินรบใหม่ ทำให้หลายฝ่ายมองว่าเมียนมาพยายามถ่วงดุลทางอากาศกับไทยโดยตรงย่อหน้า 4 แหล่งข่าวระบุว่าเครื่องบิน F-15 ที่เมียนมาซื้ออาจมาจากสต็อกของประเทศตะวันออกกลางหรือยุโรปที่ปลดประจำการแล้วแต่ยังอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหลังการซ่อมบำรุงย่อหน้า 5 การเข้าประจำการของ F-15 จำนวน 8 ลำนี้จะทำให้กองทัพอากาศเมียนมามีอำนาจการโจมตีที่เหนือกว่าซู 30 และ JF-17 ที่มีอยู่ในปัจจุบันเพราะ F-15 มีชื่อเสียงว่าเป็น ราชาแห่งการครองอากาศ ย่อหน้า 6 อย่างไรก็ตามผู้เชี่ยวชาญบางส่วนชี้ว่าแม้ F-15 จะมีสมรรถนะสูงแต่การบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการก็สูงมาก ซึ่งอาจเป็นภาระต่อเศรษฐกิจเมียนมาที่กำลังประสบวิกฤตย่อหน้า 7 การเคลื่อนไหวครั้งนี้ยังสะท้อนให้เห็นว่ากองทัพเมียนมาต้องการแสดงศักยภาพในเวทีภูมิภาคเพื่อป้องกันการถูกมองว่าเสียเปรียบทางทหารเมื่อเทียบกับไทยที่มีทั้ง F-16 และไกรพลย่อหน้า 8 นอกจากนี้การได้มาของ F-15 ยังอาจเชื่อมโยงกับความพยายามสร้างพันธมิตรทางทหารกับประเทศที่ 3 ซึ่งอาจทำให้สมดุลกำลังในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เปลี่ยนไปย่อหน้า 9 สำหรับไทยเองแม้ว่า F-16 ที่ใช้อยู่ น่าจะผ่านการอัปเกรดมาอยู่แล้วแต่ก็ยังถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีอายุหลายสิบปีจึงจำเป็นต้องจับตาการเสริมกำลังของเมียนมาอย่างใกล้ชิดย่อหน้า 10 ความแตกต่างสำคัญคือ F-15 มีขนาดใหญ่กว่าสามารถบรรทุกอาวุธได้มากกว่า F-16 เกือบ 2 เท่า ซึ่งในเชิงยุทธวิธีอาจทำให้เมียนมามีอำนาจการโจมตีเชิงลึกมากขึ้นย่อหน้า 11 แต่ในอีกด้านหนึ่ง F-16 ของไทยมีระบบเรดาร์และอาวุธ ที่ได้รับการอัปเดตทำให้ยังคงเป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับ F-15 รุ่นเก่าย่อหน้า 12 นักวิเคราะห์บางรายชี้ว่า หากเกิดการเผชิญหน้ากันจริงๆระหว่าง F-15 เมียนมาและ F-16 ไทยผลลัพธ์อาจขึ้นอยู่กับยุทธวิธีการฝึก และระบบสนับสนุนไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขของเครื่องบินย่อหน้า 13 การได้มาของ F-15 ยังทำให้เมียนมาต้องจัดหาอาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่ที่เข้ากันได้เช่น 7 สเตโรหรือ 120 น้ำรอมหากสามารถเข้าถึงได้ย่อหน้า 14 แต่ปัญหาคือสหรัฐ ยังมีมาตรการคว่ำบาตรเมียนมาอยู่ซึ่งอาจทำให้การจัดหาอาวุธและอะไหล่กลายเป็นเรื่องซับซ้อนต้องอาศัยเส้นทางลับหรือพันธมิตรทางอ้อมย่อหน้า 15 หลายฝ่ายจึงตั้งคำถามว่าการซื้อ F-15 ครั้งนี้เป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์ทางทหารหรือเป็นการ สริมกำลังจริงจังที่จะใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพย่อหน้า 16 หากเครื่องบินเหล่านี้ได้รับการบูรณะและติดตั้งระบบใหม่ อาจทำให้เมียนมามีกำลังอากาศที่เหนือกว่าหลายประเทศ ในภูมิภาคที่ใช้เพียงมิก 29 หรือ F5 ย่อหน้า 17 อย่างไรก็ดีการฝึกนักบินถือเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย เพราะ F-15 ต้องการการฝึกที่ซับซ้อน และใช้เวลานานนักบินเมียนมาจำนวนมากคุ้นเคยกับเครื่องรัสเซียและจีนมากกว่าย่อหน้า 18 ในสายตาของนานาชาติ การซื้อ F-15 ของเมียนมาอาจถูกตีความว่าเป็นความพยายามสร้างสมดุลเชิงยุทธศาสตร์กับไทย ที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐย่อหน้า 19 ความเคลื่อนไหวนี้ยังส่งผลต่อบรรยากาศความมั่นคงในอาเซียน ซึ่งส่วนใหญ่พยายามหลีกเลี่ยงการแข่งขันด้านอาวุธขนาดใหญ่ย่อหน้า 20 ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบางรายมองว่าการจัดซื้อครั้งนี้อาจเป็นเพียงเกมการเมืองของกองทัพเมียนมาเพื่อสร้างอำนาจต่อรองกับมหาอำนาจย่อหน้า 21 หากมองในเชิงเศรษฐกิจการลงทุนซื้อ F-15 มือสองอาจไม่ใช่ทางเลือกที่คุ้มค่า เพราะต้องใช้งบประมาณจำนวนมาก ในการปรับปรุงและบำรุงรักษาย่อหน้า 22 แต่ในเชิงสัญลักษณ์การครอบครอง F-15 จะช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกองทัพอากาศเมียนมาในสายตาประชาชนและคู่แข่งย่อหน้า 23 การมาของ F-15 ยังอาจทำให้ประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามมาเลเซีย และอินโดนีเซียจับตาและอาจเร่งเสริมกำลังทางอากาศของตนเองย่อหน้า 24 ในแง่ยุทธศาสตร์ หากเมียนมาสามารถใช้งาน F-15 ได้เต็มที่ก็จะเพิ่มขีดความสามารถในการคุ้มครองน่านฟ้า และการโจมตีเชิงลึกเข้าไปถึงพื้นที่ชายแดนไทย ย่อหน้า 25 อย่างไรก็ตามไทย เองยังคงได้เปรียบในด้านระบบเรดาร์การป้องกันภัยทางอากาศและการเชื่อมโยงกับพันธมิตรเช่นสหรัฐและสวีเดนย่อหน้า 26 หลายฝ่ายจึงเชื่อว่าความเหนือกว่าของ F-15 อาจถูกลดทอนด้วยการขาดระบบสนับสนุนที่ครบวงจรของเมียนมาย่อหน้า 27 หากเปรียบเทียบกันในแง่ศักยภาพต่อศักยภาพไทยยังคงถือไพ่เหนือกว่า เพราะมีไกรเพนที่ทันสมัยกว่า F-15 รุ่นเก่า และยังมีเครือข่ายการรบที่ครบกว่าย่อหน้า 28 การซื้อ F-15 ครั้งนี้จึงอาจถูกมองว่าเป็นการซื้อเวลาของเมียนมาในการรักษาสถานะกองทัพอากาศ ไม่ให้ถูกมองว่าล้าหลังจนเกินไปย่อหน้า 29 แต่ผลกระทบด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่ชัดเจนคืออาเซียนอาจเข้าสู่การแข่งขันทางอาวุธมากขึ้น หากประเทศหนึ่งเพิ่มกำลังอีกประเทศก็จำเป็นต้องปรับตัวตามย่อหน้า 30 สุดท้ายแล้วการถอ นี่เมียนมาซื้อ F-15 มือสอง 8 ลำ ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถถ่วงดุลไทยได้จริงแต่เป็นสัญญาณเตือนว่าภูมิภาคนี้กำลังเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันทางทหารที่รุนแรงขึ้น